ครับผมนี่ก็เริ่มประกอบปั้มน้ำโซลาร์เซลล์อีกบ่อครับผม ตัวนี้เป็นรีเบนโตครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับผมหนึ่งแรงครับผม ดูดลึกอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เมตรครับผม เป็นปั๊มอ้วนครับผม ท่อออก สอง นิ้วตัวนี้นะ จะไปลงพรุ่งนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดมองหาปั๊มน้ำใช้ในสวน ในไร่ในนา ติดต่อสอบถามราคาเข้ามาได้ครับผม เป็นพวก ชุดนอนนา จะใช้ไฟชั่วคราวหรือว่าถาวร ติดต่อราคา ได้ครับผม ที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ครับผม ระบบโซลาร์เซลล์ครบวงจรครับผมช่างบอม อยากได้แบบไหน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมรายละเอียดผมจะบอกครับผม อยากประหยัดไฟช่วงตอนกลางวันเปิดแอร์ได้ สี่ห้า เครื่องหรือแล้วแต่ แล้วแต่โหลดที่บ้านจะใช้ครับผมผมทำให้ได้ แต่งบก็จะเยอะหน่อยนิดนึง หรือไม่อยาก ใช้ไม่อยากใช้ไฟฟ้าก็ได้ ไม่อยากใช้ไฟฟ้านครหลวงก็ได้ครับผม เดี๋ยวทางเราก็จัดให้ครับผม อยากประหยัดในช่วงหน้าร้อน ตอนกลางวัน ผมทำให้ได้ครับ พวก off-grid hybrid solar ครับผม ผม เปิดแอร์สบายๆไม่ต้องจกตังจ่ายค่าไฟก็มีครับผม นะครับ จะต่อสายแล้วครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ช่างบอมบ้านวังม่วงครับผม หรือจะเข้ามาคุยกันที่บ้านก็ได้ครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับผม